ส่งเวียงจันทน์ปากเซเลางามสาละวัน
ป๊าด ตาสะออน พูดพูดไปอยู่ไทยบ่ โอ้ย สบายดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนากะสัง เมืองโขงแขวงจำปาสักสปปลาวคือเก่า เนี่ยข้างหลังเรามันเป็นตลาดปลาปลาเพิ่นหลายหลาย อ่าอยู่นี่จะดอนหลาย ก็คืออยู่ฝั่งพู้นข้างหลังเขาพู้นล่ะ ที่จะข้ามไปเมื่อนี้ก็ขี่เรือคือเก่าข้ามไปฝั่งพู้นไปเบิ่งวิถีชีวิตของเพิ่นว่า เพิ่น หาปูหาปลาอยู่ตามเกาะอยู่แบบใดแต่ว่าคือกับคลิปเก่า ของเมื่อวานคล้ายๆเดี๋ยวชีวิตอยู่นี่ฝั่งพู้นเอาปลาข้ามมานี่อันนี้คือบ่อนที่ รับ รับซื้อแล้วเพิ่นก็ส่งต่อเอาเข้าไปขายอยู่อีบ่อนนึงอยู่นี่คือเป็นท่าเรือที่รับปลาวิถีชีวิตก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดผะลือแน่โอเค ทุกคนเราสิไปเบิ่งว่า เพิ่น เอาปลาไปส่งไสนี่อันนี้กำลังขนส่งกำลังขนส่งค่ะสิพาไปเบิ่ง ปึ๊บ ปุ๊บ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  อันนี้แพ็คแล้วแล้ว นี่ปลา ปลาปลาลาย
อีกไหมพ่ออีก
ปลาเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะปลาโขง <laughs> อันนี้เพิ่นก็สิมาซื้อคือเดียวว่านี่เพิ่นมาซื้อนี่มีของแต่ละคนเออดีเจเจ้าของร้านเพิ่นป้าบอันนี้ปลา
เกียงเดียว
ปุ๊บ
เกียงที่สอง
อ่า อันนี้เจ้าของ
นัดตักนัด
อันนี้เจ้าของเพิ่นสบายดีจ้าเมื่อยบ่เปิดแต่จักเปิดแต่จักโมงค่ะจักโมง
เมื่อยแด แต่แต่ หกโมงจนฮอดสิบโมงนี่ยังบ่ทันได้ออกนี่
สิบโมงโอ้นี่ส่งข้ามเข้าไปข้างในบ่จะไปส่งไสแน่นี่
ส่งเวียงจันทน์ปากเซเลางามสาละวัน
ปลาไปส่งหลายมองปลาลายเนาะ
ปากซอง
ป้ามีแต่ผู้บ่าวมีกำลังหลายเนี่ย <laughs> อ่า ไปอยู่ไทยบ่ไปอยู่ไทยบ่ โอ้ย ไปบ่นี่ผู้บ่าวรูปหล่อเนี่ยซื้อมาอย่างนี่ ไหม เนี่ยผู้บ่าวรูปหล่อบ่ผู้บ่าวยก ยิบเซากล้องเนี่ยจักปีแล้ว สิบสิบเก้า มักผู้สาวเท่าบ่ <laughs> มักสาวเท่าบ่ มักจังค่อยผ่านบ่ <laughs> <laughs> เพิ่นเลยมีเปเวะเพิ่น อ๋ออันนี้ส่ง เปิดเปิดเปิดทุกมื้อแม่นบ่จ้ะนี่รับรับเขามาอยู่ฝั่งพู้นบ่อันนี้เพิ่นมาแต่ทางไหนแน่จ้ะมาส่งนี่นี่
แต่มาแถวรอดแถวกอนี่เด้บ้านค้อนดอนเดช
อ๋อ
เพิ่นสม
อ๋อ
ทอดสร้างทอรพี่โรปดี
โอ้ธุรกิจเลยเนาะเปิดเปิดมาจักปีแล้วจ้ะเฮ็ดธุรกิจนี้จักปีละ
เศร้าเก้าปีเศร้าเก้าปี
ป๊าดซ้ำๆซ้ำๆกับหนูเลย <laughs> สีซ้ำอายุค่อยเลย อันนี้คือขนไปคุมได้หลายหม้อง นี่ อันนี้คือเป็นชีวิตของวิถีชีวิตของเพิ่น ทุกๆมื้อก็เป็นจั่งซี้ล่ะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เบิ่งปลา สะออนปลานี่เพิ่นก็แพ็ก ปึ๊บปลา
แม่บอกว่าถ้าซื้อเครื่องไม่บอกมาหากูดอก กูเห็นอย่างหัวเด้เนาะ
กินนะยันเขาได้ไหมเออลูกได้เอ็มผ้าเฮ็ดนะเออ มันจะโคตรมันอยู่พวกมึงหัน
ปึ๊บนี่เบิ่งผู้บ่าวยกปุ๊บ
สองสี่ห้าหก
<laughs>
กูก็จะได้ลูกหา
โอ้ ลูกห้าแล้วเมียจักคน <laughs>
เนี่ยนี่อยู่กูมอง
เอาเอาเอาเพิ่มอยู่บ่
พอพอแล้ว
พอแล้วบ่เมื่อยเลี้ยงแล้วบ่ โอ้พูดอะเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮ็ดโอ้ ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งอ้อไปเบิ่งโอ้
บ่มีผู้ขับรถ
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งพาเบิ่งพาเบิ่ง
ง่ายไปได้เมื่อกี้นะตกลงไป
อ่ะ เอามาเบิ่งทางนี้มาที่นี่ นี่นะรถเพิ่นใช้ขวด
มามาปลาดิคนมาเสียเอาปลาปลากันก่อนลูก
อ่ากำลังเตรียมยกเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นยกก่อน ปึ๊บ เออ เออ
เอาไปได้ปะเนี่ย ทำของ คือตัวนี้ออกกันไหมนะหนึ่งไหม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 
<laughs>
เอาปลาสอยมาแล้วที่ลูก
บ่บ่ไปใส่ดอกอยู่บ้านนี้ล่ะมีแต่ผู้บ่าว ถามถามแทนผู้สาวไทยเนาะ ผู้นั้นผู้นั้นเบิร์ดซีดเดอร์เมียลูกห้าแล้วว่าสั่น โอเค ทุกคนอันนี้ไปแล้ว เพิ่นส่งหลายสายหลายบอน อันนี้มารับซื้อเอาบ่จ้า มารับซื้อบ่โอ้อันนี้เอาไปซิเลอร์นี่เอามามาเอาเองเลยบ่นี่ โอ้มารับเอง อันนี้เอาไปซิเลอร์จ้า ปากเซ ร้อยร้อยกิโลบ่ อือพูดอ่ะ ไปกลับทุกมื้อบ่จ้าหรือว่า มา
มาใส่
ไปกลับ
ข้อมเดียวนี่บ่
โอ้ไปกลับ มาจากปากเซ โอเคทุกคนตอนนี้เฮาจะย้ายบ้องไปลอกข้ามข้ามเกาะ เกาะอีหยังก็เฮ้อเกาะดอนอีหยังเกาะดอนดอนเดชเออเขาสิข้ามไปดอนเดชมองที่เขาเอาปลาหาปลาอย่างนี้ข้ามมาบ่อนนี้ อยู่นี่พอไว้สักนี้ก่อนเฮาไปเบิ่งบ่อนบ่อนต่อไป ทุกคนตอนนี้ก็เป็นตลาดอีกบ่อนหนึง เป็นตลาดที่ ของกินก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กสำหรับผู้เพิ่นมาเพิ่นก็หาซื้อแวะ สมโคกเป๊ปซี่ นี่ อืม อืมนี่นี่นี่ อันนี้เอิ้นว่าหยัง เสียบซีน ขายแนวใด
สองพัน
ไม้สองพัน
สองพันกีบ
ไม้สองพันกีบละสองพันกีบหมื่นหนึ่งก็สิประมาณยี่สิบ นี่ ตกไม้ละห้าบาทถึงบ่บุ เออ ประมาณนี้โอ้อันนี้ผู้บ่าว น้าเศร้าเมยบ่ เอ้ผู้บ่าวยิ้มหวานนี่ <laughs> ซื้อว่าพะเหลอ
อ่ะซื้อพี่
อยู่นี่บ่อยู่บ่อนนี้บ่เฮ็ดเวียกอยู่นี่อืมเพื่อนอยู่ไสเพื่อนอยู่นี่เลยบ่อยู่ โอ้อยู่ข้างในอยู่หน้ากระสังนี่อืมจักปีละ
เก้าบาท
สาวปลายนี่บ่มาควรปลานี่บ่
บ่ขายน้ำก้อน
ขายน้ำก้อนโอ้ขายดีบ่
ขายดีอยู่ก็ได้ขายอยู่
อ๋อ เฮาเอามาขายเองบ่เฮารับเขามา รับเขามาอีเธอนึงบ่ อ๋อดีดีเจ้าของเจ้าของโรงงาน มาเฝ้าเลยมันบ่ <laughs> ผู้สาวผู้สาวครับเรือไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปะพูดวิถีชีวิตเรือ อยู่นี่มีเรือเป็นของตัวเอง ทุกหลังคาเฮือนเพราะว่าใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทางไปคุณ อันนี้ปลาปลาเพลอจ้ะเนี่ย ปลาแก่ ปลาน้ำโขงปลา โอ้ อันนี้เพิ่นเอาขึ้นนี่ เด็กเล็กเด็กน้อยก็เฮ็ดพูดอ่ะพูดอ่ะอืม เบิ่งปลา ตาสะออน พูดพูดผู้สาว ผู้สาวก็เฮ็ด อ้อมไปอ่า
ไม้ก็จะแพงโฟม
อันนี้เอาไปส่งที่เลย
ส่งปากเซ
ส่งปากเซ่ปาดลังหนึงนี่จักโลนี่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท ขายโลเท่าเลย
สี่สิบห้า
โลละสี่สิบพัน เกือบโลละร้อยประมาณเจ็ดสิบแปดสิบไทย
บ่ถึงประมาณแปดสิบบาท
แปดสิบบาทบ่ฮอดร้อยเนาะ ทุกมื้อบ่ มีปลา
มือมือได้มือบ่
โอ้ มื้อใดมื้อบ่ มื้อใดมื้อบ่ที่น่ะเพิ่นสิเอาไปส่ง เอาไปส่งเองบ่จ้าหรือมีคนมารับ
แม่นแม่น
ไปส่งเอง โอ้ขับไปปากเซไกลอยู่ประมาณร้อยกว่าโล ดูนะป้าดนี่วิถีชีวิตเพิ่นเฮ็ดเป็นเฮ็ดเฮ็ดเป็นครอบครัวได้ดิพูดน่ะ อืม อันนี้กำลังแพ็ค กำลังแพ็ค อันนี้เพิ่นเพิ่นหามาแล้วมาส่งบ่อนนี้เนาะจ้านี่เฮาเฮารับเพิ่นอีก อืมเฮาก็รับเพิ่นอีก อืม ชำนาญเนาะเฮ็ดทุกมื้อ ใกล้ฮอดเวลาข้ามฝั่งแล้วไปเบิ่งทางพู้นว่าเป็นแนวใดเกาะหลายหลายแต่สอน ต่างชาติมา นี่ฝรั่งก็มา ฝรั่ง เพิ่นก็สิพาไปคือเดียวท่องเที่ยวคือเดียว ทุกคนนี่ก็คือ เอ่อ เกาะหรือว่าดอนอยู่นี่เอิ้นดอน ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือ ไปอู้จะไปฝั่งพู้นล่ะ ถึงแล้วทุกคน นี่ท่าเรือเพิ่น โอ้ มีต่างชาติมาหลายเว้ย ป๊าดเถิดซ่านนะ แน่เรือกำลังเทียบท่าจ้า เอ๊ นี่ ปั๊บ ทุกคนตอนนี้เราฮอดแล้ว อ่าเราฮอดแล้วเรากำลังมาหาห้องห้องงามงาม โอเคทุกคนเราตกลงแล้วเราจะเอาห้องนี้แหละ เอาห้องนี้คือท่าเรือที่เพิ่นหนีขึ้นมาฮอดนี้ปุ๊บ กะฮอดที่พักเลย จะมีเพิ่นท่าต้อนรับบ่ต้องห่วงธรรมชาติถูกใจมองออกไป กะเป็นท่าเรือที่ค่อยสิขึ้นมือ การพักการไปการมาก็ง่ายบัดนี้สิพาไปเบิ่งจักเพิ่นสิพาไปเบิ่งไสฮู้แต่ว่าอยู่นี่ปลาหลาย โอเคบ๊ายบาย